ในประเทศไทยการประกอบอาชีพทำหน้าที่ส่งคน อาหารหรือสินค้านั้น ตามคำสั่งของลูกค้าผ่านแอปพลิเคชัน Delivery ของบริษัทต่างๆ หรือที่เรียกกันติดปากว่าไรเดอร์แท้จริงแล้วไรเดอร์นั้นไม่ได้มีสถานะเป็นลูกจ้างของแอป Delivery นะครับ ซึ่งการจะพิจารณาว่ากรณีใดเป็นลูกจ้างหรือนายจ้างกันนั้น จะพิจารณาจากอำนาจในการบังคับบัญชาของนายจ้างครับ ว่ามีต่อลูกจ้างมากน้อยแค่ไหน โดยคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษที่ 5416/2566 ได้ให้เหตุผลแห่งการวินิจฉัยไว้ดังต่อไปนี้ในการทำงานไรเดอร์สามารถรับคำสั่งซื้อจากที่ใดก็ได้ โดยไม่ต้องเข้าไปประจำในที่ทำการบริษัทของแอปพลิเคชัน Delivery โดยทำงานตามคำสั่งซื้อของลูกค้าในแอปพลิเคชันเป็นสำคัญ ไม่ใช่ทำงานตามคำสั่งของบริษัทแอปพลิเคชัน Delivery และไรเดอร์สามารถเลือกกดรับคำสั่งซื้อใดหรือไม่รับคำสั่งซื้อใดก็ได้ทำให้การทำงานมีอิสระ ไม่อยู่ภายใต้อำนาจบังคับบัญชาของบริษัทแอปพลิเคชัน Delivery ดังนี้ไรเดอร์และบริษัทจึงไม่มีนิติสัมพันธ์ตามสัญญาจ้างแรงงานตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 575 และไม่ใช่นายจ้างและลูกจ้างตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 มาตรา 5 ด้วยเช่นกันครับ ดังนั้นแล้วไรเดอร์จึงไม่สามารถฟ้องคดีแรงงานกับบริษัทแอปพลิเคชัน Delivery ได้ครับ เพราะไรเดอร์มีอิสระในการทำงาน สามารถเลือกรับคำสั่งซื้อใดเมื่อไรก็ได้ ดังนั้นแล้วไรเดอร์จึงไม่ใช่ลูกจ้างของบริษัทแอปพลิเคชัน Delivery ครับ หากมีปัญหาอยากปรึกษาปัญหาข้อกฎหมาย หรือมีข้อสงสัยใดๆ สามารถติดต่อได้เข้ามาทุกช่องทางครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ